อ้าวนะครับอ่าวันนี้ทีมงานมานะครับ
ทีมงานเมียเผลอ
เอ่อทีมงานเมียเผลอมาครบวันนี้สายใต้อ่ากำคีมมัน อันนี้มีอันแฟนแฟนคลับจาก ริมปิง
บ้าน จากทางบ้าน
อุโมงค์จากอุโมงค์นะครับ อ่า อันนี้อัน
มาแอลครัวอย่างเหรอครัวป่าตอง
ครัวป่าตองนะครับทีมงาน
นี่เอาลงคลิปเอาลงไม่ดีเลยกะ
ฮะ
อย่าลงนี่เลยมั้ง
ลงเลยกะ
สื่อละออกสื่อละ เดี๋ยวเมียก็เห็นกันอีก
ฮะเป็นหยังเฮาจะยะอย่างพิษโล ชื่อว่าทีมงานเมียเผลอแต่เฮาจะยะอย่างตั้งเสียหายเนาะเนาะเผลอไปตั้งซะเบี้ยหากินปุ่น
อัน
เออเอออีกอะ
เดี๋ยวเผลอต้องพูดนี่
อ่านะครับนี่
นี่เหรอนี่
ใส่ใต้ใส่ใต้
สายใต้นี่สายใต้ครับ อันนี้มิสเตอร์ตับ
เออ
นี่นะครับ
มามาดูครับมาดูครับ
อ่านะครับในฮาวาดูอ่า อันนี้ย่างนะครับ
นี่โอเคนี่ใส่โอเคแล้ว
<coughs> ย่างแบบนี้เขาท่านะครับเขามาต้องไป
ใส่โอเคแล้วครับ
คอย
ใช่ใช่ใช่
พลิกฟื้นนะครับ อ่า อันนี้มี ไส้เพี้ยนะครับกับ ตีนซุปเปอร์นะครับ อ่า <coughs> เปิดว่าอย่างก็ อะไรหอมที่สุดอีกอะ ไส้เพี้ยเผาครับเอ
ที่บ้านท่านก็มี
อะไรหอมที่สุด อ่านะครับนี่ป่าเซียนกับกลางไหวละ ครับ อ่าวันนี้สาวๆนะครับจากทีมงานลั่นทม อ่าแม่ก้าคนงามนะครับวันนี้มาชิมเป็นแขกรับเชิญ
นี่เป็นแขกรับเชิญ
อ่านั่นน้องบีบี้นะครับ อ่าสาวสวยประจำหน่วย ของเรามีคนคนเดียวนะครับ
สวยที่สุด
งามสวยสุดในหน่วย ก็มีคนเดียว <laughs> นะครับ คลิปนี้ยาวไปยาวไปนะครับวันนี้คลิปนี้เป็นการ
เขาไปมาเตือนยังเขาไปเขาไปเล่นกับนอตำ
ชิม นะครับ ชิมเนื้อย่างนะครับ
ใกล้ๆ
สังสรรค์กันนิดหน่อยตอนส่งท้ายนะครับ
นี่มันได้ไง
อ่า
มันต้องอี้อย่างเดียวอะ
อ่านะครับเนี่ยก็ไม่ได้ปะกันเมินอู้กันเรื่องเบ็ดนะครับนี่สวรรค์เฮาจัดทริปสวรรค์เนาะ
เนาะไปกัน
ครับ อ่า อันนี้เป็น เอ่อ ตะกอนก็แยกกันด้วยกันเนาะตอนนี้เป็นเป็นนายกละนี่
เป็นนายก ยกเขา
นายกยัง
ยกข้าวสาร
<laughs> อันนี้เป็นเป็นนั่นเอ่อ เจ้า
บอกกับไปออกซื้อนักเดี๋ยวเมียเห็น
ฮะเมียเห็นเป็นยัง นะครับ เดี๋ยวม้วนๆกันไปครับเดี๋ยวทักทายก่อนเดี๋ยวรอทีมงานมาครบก่อนนะครับ อ่านะแฟนคลับเขาอย่าจิ้มจุก่อน
เห็นแต่ในคลิป
อ่านะครับชิมดู
นี่นะ นุ่มวะนุ่มวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่นะครับ
ไม่เราไม่รู้ครับ
อ่าไม่ลองมาลู่นะครับอ่าสูตรนี้นะครับป่าเอ็ดก็อย่าเอาละงาม วันนั้นพอหน้ากันมองมองแมงแมงวันนี้เอาติ๊กติ๊กวันนี้
ไม่รู้อ่ะ
อืมนะครับ นุ่มเนาะเนี่ยสูตรนี้นะครับสูตรน้าเบิ่มจะต้อง
ขาเจ้า
อ่าทุบก่อนทุบก่อนฆ่าเชื้อให้น้อยกะกินของดิบของแดงอ่ะ เอออันกะ อันอย่างให้มันเล่นนาดนี่มั้ง ต้อยกงามแต่แต่น่ะป่าเอ็ดนี่
หาได้
ได้กะ อันนี้อัน
นี่แหละ
อันนี้รอไส้เพียงเลย
ฮะ
ปลาบ่มก่อน
เอากะ โอ้ระบบได้สักแก้วเดี๋ยวนี้
น้ำบ่ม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 
ฮะ
น้ำบ่มน้อยเนาะ
ผมได้สักแก้วเลยนะเขา
น้ำบ่ม
ยุ่มมายุ่มแล้วก็ได้นี่
ฮะ
ยิบไงจริงยุ่มเลย
อีอี
โอ้โหแล้วบอกกับอัน ครับ
ในสองปีเลย
นายนายกไอ้ฮืออีนี่ห้านิ้วอี
เขา ค่าเจือก่อนเนาะ
เต็มที่เด้อ
อ่าครับ
นี่เด้อถ้าปลาเสียนว่าเต็มที่นะ
อันนี้น้ำปลาเนี่ย
ใส่กระบะ เอาแต่ก็นะ
อืม
มันใส่เจเบล ของฝากสายใต้
มันจะหอมข้าวคั่ว เนาะ หอมพริกลาบ มันจะตัดจะเปรี้ยวขม เค็ม
แข็ง
อืม
นี่รถนี่อย่างนี้
อันนี้น้ำใส่ใจจริงนะ
น้ำเลี้ยงปลา
เอาเป็นอย่างปลากับปลากัดกันเนี่ย
ของฝากสายใต้
อืม
สายใต้ปูซามาเอาเนี่ย
วันนี้วัดกา
แก้วสบายแล้ว
ล้ำกะล้ำล้ำล้ำสู้สู้
เหมือนที่ไหนหนุ่มนี่หรอ
อืม จุ่มเหรอ
นี่มาตุ๊บตัวนั่นนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เคล็ดลับ
รับรองเหมาะ
จ้ะนายกสอบ
นายกมาตั้งเตือนี่ อันนี้กับนายก
นายกการเนี่ย
นี่กับนายกหลายนายกวันนี้
อันนี้ขอสักปั้นนี่
นายกสมาคมเมียเผลอยังมาเลยเนี่ย นะครับ
อันนี้นายกทางการ
เออนี่นายกทางการนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเขา ชิมไปชิมไปชิมไปเรื่อยๆครับยาวไปยาวไปครับคืนนี้ครับ อ้าวนะครับตอนนี้เขา มาดู
พูดแล้วมันเห็นเนี่ย
คลิปวงนี่ สาวคนงามกันโอ้
เท้าถึงไกล
ห้าวตีนไกลละตีนซุปเปอร์
เอาเถอะ
ฮะ สายใต้กินข้าวกินน้ำให้น้อยก็
ใจเย็นใจเย็นบึกก่อน
เอออืม ดอก เดี๋ยวนะเบิ่มก็อย่าเอาสักน้อยก่อน ข้าวกินน้ำให้ก่อน นะครับ เดี๋ยวรอทีมงานทีมงานยังมาครบจ้ะ ที่ปรึกษายังมาเด้อ นะครับเอานี่มาแล้วครับเอ้า
เจ๊มาแล้ว
เจ้มาละ ครับ
สั่งลุย
อันนี้อัน โอ้ทีมงานมาคนละประธานนั้นประธานที่ปรึกษา เห็นดำขมุมขมุมอยู่ปุ่นนั่น นะครับ ประธานที่ปรึกษาของทีมงานเมียเผลอครับ
แต่เป็นนี่ประธานเนี่ย
อ่า นี่มาครับมาติวอย่ามาพุ่งบดเสียข่าวขมุมขมุม
เรียบ
อ่า
สวัสดีครับพี่
อันนี้นะครับโอ้เจ้กับม้าวันนี้นะครับประธานที่ปรึกษา
ครับจะได้ครับ
เออวันนี้นะครับออกสื่อนะวันนี้ครับออกสื่อ ครับ อ่านะครับวันนี้ยานที่ปรึกษามาวันหมดครบหมดทีมงานเมียเผลอมาครบหมดวันนี้
อันนี้เมียเผลออันนี้ลูกเผลอกันเนี่ย
อ่า
เอาเอา เอาเอา
อ่าจิ้มจุจิ้มจุ
เบิ่งเบิ่ง
ฮะ
อันนี้อันนี้จิ้มจุกอ่ะ
อันนี้จิ้มจุกอ่ะ
โอ้จิ้มพิษอัน
อืม
เดี๋ยวพี่กะ
นี่กะน้ำจิ้มจิ้มจุ
นี่โล
อันนี้อันจิ้มย่าง
ยิงย่าง
นะ
บจิ้มนี่กะ
ป่าทำป่าทำสมใจ
อ่าเอานะครับเอาจิ้มจุเลยอ่ะ
ที่ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
เออมากะ
ฮะ
แช่ยังกิน
อืม
แล้วข้าเจียวให้อันละ
ข้าเทียมหน่อย
ค่าเจือให้น้อยค่าเจือให้น้อยเออประธานที่ปรึกษามาทั้งทีโอ
อันนี้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์นี่
อืมประธานชมประธานที่ปรึกษาชมรมทีมงานเมียเผลอ
เอาได้ก่อนอยู่บนหวานนะครับ
เอาได้ก่อนอย่าฆ่าก่อนเลยอย่ากินก่อนเออฆ่าเจือให้ก่อน
เด้อ
โอ้สายใต้นี่แน่นอนได้กะ สายใต้ยกงานกูคนอ่ะ
ใส่ใจมาสอง มาเหรอ
นุ่มหัว
เนาะ
อืมนี่กะเพราะจะได้มันมีคันนาเนาะ มันมีคันนา
อ่าจะบกมาได้กับกันเนาะ
โอ้คันน้ำเดียวหน้าแรงบกงา
มาได้มา
เต้า
สะดุ้ง ไป
อันนี้เขาจะมาอย่างเขาอย่างนี้
ป่าสะดุ้งเล็ก
เผาปลา
เดี๋ยว
อืม
เอากี่ตัว
ปลาเชียนเอาเผากี่ตัวนี่
สองตัวกัน
นี่นะครับเผา โอ้นี่ฉลองนิดหน่อย meeting นะครับ meeting ของทีมงานเมียเผลอนะครับ อันนี้จะเผาเผาเกลือ เผาปลานะมันจะเผาเกลือ
ผมพี่ผม
จะปลาเผาเกลือ นั่น
มาเจอคนสู้ของมัน
นี่นะครับอันนี้ปลาซีตัว
ระวังโดนมีดญี่ปุ่นไปเออลวกเงา
อ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวงสาวๆก่อนนะครับ นะครับ เอาเจ๊ชูกล้องหน่อยกะยิ้มแฟนคลับหน่อยเออ ยกยาฆ่าเชื้อให้หน่อย มีไหนยาฆ่าเชื้อมีแต่กะ เออวันนี้เขาฉลองปีใหม่เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อันนี้อันคอตั้งหลังนี่อันลูกสาวป่าเชียนนั่นนี่ นี่นะครับ น้องปินมุก
มุกอันดามันอันนี้เราไผ่ลูกไผ่
อันนั้นอันคนข้างบ้านจ้ะ คนข้างบ้านของนาเบิ่ม เต้านะครับสายใต้ สายใต้ยังไงนะ
ซอย
ไปส่องเขียดกะ
ซอยใส่เพียกะ
เออซอยใจเพี้ยมั้ง
โอ้
นี่
ตายแต่
เออ นะครับวันนี้ ม่วนงานสันเง่ากันนะครับ
งั้นในห้อง
อ่าก่อนที่จะแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางไปเจอกันทำกรรมปีหน้าเนาะ
ใส่เดี๋ยวนี้นะ
ทีมงานเดี๋ยว ครับ
มีเอาถุงพับมาเนี่ยนะ
ฮะ ครับ เดี๋ยวแก้วเดี๋ยวยาฆ่าเชื้อให้ลูกพี่สันกันนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ลูกพี่สันนะครับเป็น แต่ก่อนอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ไปแยกย้ายไปมีอนาคตใหม่ละ นะครับ
นี่เก้าหลวงพี่
น่าจะบอ
ฮะ
นี่เก้าหลวงพี่
เอออันนี้เก้าเลยนี่เก้าเลยนะครับซิดเอก ถ่ายทอดมาเฮิร์ดระบมนะครับ
คนสันเก้าหลวงพี่กับเก้าหลวงน้องยังมาเลย
<laughs>
ลองลงมาต่อยได้นะ
มากัน
หมดแล้วนะ
จะบวชละนะครับเซียนเอจะบวชละ
บวชไม่ใช่หัว
โอ้ประธาน ประธานมาจ้าแล้วเหรอ
ถ้าบอก ถ้าจอดพิธีก็บอกอีปีกะ
แหม ยังยังมาอู้ยองอย่างนั้นนี่
ตะกี้มาเผลอเตี่ยเดี๋ยวนี้เผลอแล้ว
มาเดี๋ยวเนี่ย
อีปีกะ
เดี๋ยวเมียเผลอแล้วกะ
บอกอีปีบอก
บอกอู้ประธานโอ้สียันยานมาละ
เผลอแล้ว
เฮ้ยอย่าเหือนะ
ตะกี้เผลอ
อืม ตะกี้เมียเผลอได้กันอ่ะ
กูเดี๋ยวเมียผมจะไหม
เออนะครับ เดี๋ยวใจลาประธานไม่เผลอนี่ ไม่เผลออะไรมานี่
เออไม่ได้อยากทำบัญชีมา
เออ
ได้ก็ได้วะ
ไปโอมาเนี่ย
เออ
มันทำไม่โออ่ะ
เนี่ยนี่
น้องกินต้อยโอมากะ
ไม่กล้าเอาไปมารอจากเจ้าล่ะ
แปลว่าไม่โอนี่ไงกำลังจะมาหน่อยเดียว
ได้หมดเลยเนี่ยจัดมาเลย
เอาอย่างอันเนี้ยเห็นหน่อยเดียวเดี๋ยวมันจะมา
อีปีก็ได้อ่ะ
ครับ
แต่อันสู้ของได้
นี่
อะไรเขาตึ้งตัน
อันประธานที่ประธานทีมงานงานเมียเผลอนี่ไอ้นักแกเนาะ
นี่จัดนะ
แต่ลิ้นหนาขนาดนั้นเนี่ย
ตึ้งตัน
ใส่เอาพริกใส่ในเนี่ย
ผมใจเบี้ยเออมาเออ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนี้แสดงว่านักแกละประธานนี่นะเนาะ
หกห้าศูนย์
ปีท่อ
เนาะไปกินเบียร์ทางใดมาหมู่นี่นะ
ศูนย์สามเจ็ดดิ
อืม
ไอ้ต้องตกเกียร์ลงก่อนเนี่ย
นักแกเด้อ
ศูนย์สาม
แซงเขาอ่อนแล้วเออเขาบ่บ่ตก
ครับ
เปลี่ยนเกียร์แล้ว
วันนี้เขายาวไปยาวไปแล้วเนาะแฟนคลับตั้งหลายวันนี้
นี่นี่
ครับวันนี้ไอ้เขาก็มาครบแล้ว นี่แฟนคลับตั้งริมปิงนะครับ เสียนสันเนี่ยเสียนสัน
มันแจกเงี้ยครับรถล้นไม่ปลอบด้วย
ใส่พี่เอาครับเหรอ
จุ่มจุจุจุ
เออโจ้โจ้ประธานนะประธานไม่ได้กินเนี่ยนะ
นี่
ทีมงานทีมงานไม่เผื่อ
เป็นยัง
วันนี้เชโลจะทำงานเนาะ
ข้าเจียข้าเจีย
ค่าเจืออะ
เดี๋ยวก่อน
กินของเดียบของแดงมันค่าเจือจะได้
อ๋อ
โอ้นี่ยาวนะเด้อ
ทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
อืม คารมเหลือไล่ครับประธานนี่นะ
นี่หน่อย
เก้าสิบเก้าแล้วนะนะ
ขอพื้นที่แต่งก้อนได้ก่อน
อืมอะลึกตึกตักมนลักอะไรอย่างเงี้ย
อะลึกตึกตักมนลักดอกคำแพเล่
เออไส้เพี้ยนี่ เหมือนเขาเมืองเขาเนี่ยหมูจักกันแล้วนี่เพดาน
หมูมันรู้ไหมเนี่ย
ถ้าบ้านประธานในไส่เพี้ยเนอะ
อืม
ว่าถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวหมูสีมือกะ
ฮะ
แล้วคือกักโต๊ะก็ไม่มาหมาครบ
เออมันลึกตึกตักลึกตึกตัก
เหงาให้เลย
เออโอ้โอ้แล้วเดี๋ยวมาเอามาเฮ้
แต่งก้อนสักหน่อยเถอะ
เอามาเฮ้กันอันนี้ก็ครัวป่าตองกันเนาะ จัดเลยอ่ะ
ลูกแม่หัวโต๊ะ
มันนั่นอย่างก็
ฮะ
แฮนอย่างแฮนก็
มันหลับฮาน
หลับฮาน
มันบ้านป่าเซียนนี่กะ
อันนี้มันใจสุดยอดจิ้นเตือนี่นะ
ป่าเซียน อืมใช่กะ
จิ้นล้ำจิ้นหมา
อืม
ป่าล้ำป่าเงียน
อืมได้แหละหมามันเดี๋ยวเป็นคุ้มครองแล้ว
ใส่ล้ำใส่เพี้ยเหรอ
ใส่เพี้ยล้ำก่อกี้ ทอดทอด
เฮ้ยเครื่องเสียงไปไหนเครื่องเสียงอ่ะเอาเลยกันใส่เพี้ย
เบาๆกันเอากับ
อืม แกเด้อใส่เพี้ยนะ เอาเหมือนเหมือนมันหมูจักกันแล้ว ไข่มันเป็นไข่มันเป็นไข่
ผมเลยมูจักกันลำเดียวนี่ ไข่ติดเพดาน
เพดานหนาวะเนี่ย
เออ
เพดานหนาวะเนี่ย
ใส่หัวไป
เออเนี่ยเหมาะ
จุนี่จุแต่นี่
จุ
จุธรรมาสนี่
อันนี้กับจุนี่
เดี๋ยวจุธรรมาสเหมือนกันนี่
ว่าเว้ย
เดี๋ยวเนี่ยใส่เพี้ยนี่เหนียวนึ่งนี่
ลองหรือยังจุนี่จุนี่
ลองเดี๋ยวนี้ลูก
เออ
ไอ้หัวปุ่นเออมาเลย
เออเอาเอาซอยกยกยกเออนี่กะ
ยอดจ้ะศูนย์สามเจ็ดจำนี่นี่แต่เพิ่งกะดูนั้นตั้งแต่ศูนย์สามเจ็ดอ่ะ
ศูนย์สามเจ็ดนะครับอย่าลืมกลับตัว
อ่ากะศูนย์สามเจ็ด มันไล่เหลือไล่นะครับประธานชมรมเมียเผลอนี่นะ
แน่นอนได้วันนี้
แน่นอนแต๊ะวันนี้ ยกกะงาม
ไปเคลียร์เนอะ
รออย่างงัว
ได้กะได้กะยกเบี้ยอย่างลอยดังงัวนี่
จากการสมนึกกันลองว่าก็สมัยก่อน
ได้กะ รอนมงัวนี่นี่ คืนนี้ยาวไปยาวไปนะครับโอ้นักแกทีมงานทีมงานเมียเผลอทั้งหลายแลนะครับ เต้าประธานได้กินจุดเนี่ย ยิ้มจุละยิ้มสู้ชนเบิ่มแล้วกะ
กินจุอ่ะกินจุเนี่ย
ต้องกินอย่างอี
จื้ออาหารน้ำเจมาขี้จุนะ
เออนี่นะครับ
อ่าจุเนี่ย
เดินทางไป
อ่าจุเนื้อ
แล้วไหลกลับมา
เด้อ นักแกเด้อนะครับประธานโน
เอาจุ่มนี้พี่มีซิส
สิทธิ์แน่
เปลี่ยนถ้วยนี่หมด
ยกกะ
ไปหลุ่นกันแต่หวานน้ำเด้อ
เออกันนะกันหัวก็พอสุดกะ
นี่ค่าเจียกันนะ
มอกะ
หวานนะ หวานนะ
เฮ็ดกาปอ
ครับบ่
น้ำจิ้ม
อะไรยา
กันน้ำจิ้มมันน้ำจิ้มมันสุดยอดอยู่แล้วนี่ อืม
ผมต้องเผ็ดอ่ะ
ฮะ มาเอาคาเจื้อหน่อยเผ็ดเผ็ดเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
เผ็ดเผ็ดเนี่ยคาเจื้อเหรอ
เอามาฆ่าเจียวมันเนาะ
คาเจื้อหน่อยกับเผ็ดอ่ะ
ฆ่าเจียวมัน
เออ
ปิมปิมนิ้วมือปลาเลิศ
นิ้วปืนพเลิศโอ้โอ้โอ้หวยละจะโลกเฮ
โอ้โห
ขวามันจางซ้ายเนี่ยเราขวา
ก้า
นี่กานี่
อืม
เดี๋ยวบังกล้องบังกล้องบังกล้อง
แล้วมัดทองคือโผอีปีขนาดนี้นี่
อันนี้ก็สิงไส้กันนี่ แขนไส้ลายมังกรนี่
ขวาหาง
ฮะ เออ
หัวอยู่เพ่หางอยู่เพ่
เออนี่ก็
กลางมี
โอ้ นักแกะแตะนี่นะสุดยอด เอานี่กับทีมงานสายใต้กำมีดกำผ้าจะได้ พกอาวุธเข้าที่ชุมชนนะครับ
น้ำจิ้มมันนี่
เอ้ยนะครับเบิ่ม
สำรวจสำรวจหน้ากล้องแล้วเด้อ สำรวจหน้ากล้องแล้วนะนี่นะ
ครับเดี๋ยวนะเบิ่มจะยกยาฆ่าเชื้อครับวัน
โอ้โหนี่สำรวจหน้ากล้องเด้อ
นะครับนี่เราก็ปลาเผานะครับ
สุดยอด หน้ากล้อง
คลิปนี้ยาวครับยาวก็
ประธานกำลังมาเนาะ
ถึงเรียกกันฉลอง ประธานกำลังมาครับ
มาดูแลหน่อยกัน
อืม
ได้ได้
ประธานกับลง
สายใต้ให้กับสายใต้
ไข่บูมือนี่แก้วเฮ็ดกันเหมือนเนี่ย
ว่าไปเลย ว่าไปเลย
สับเปลี่ยนองค์ชาย สับเปลี่ยนองค์ชาย
สีขาวๆเลยแก
ว่าเลย
ว่าไปเลย
เกิ้งเม็ดอ่ะ
ยัง
พริกอ่ะในท่านอ่ะ
ไม่มีอยู่เลย
กินนิ้ว
ให้กินมันทองมันใจสิ ครับมัน เอินน้องประธานใหม่มาได้ประธานมา
ว่าเขาใส่เกลือหนักหน่อย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
แล้วพริกซอสหน่อย
เกลือบ้านผาเซียนเลย
เกลือเผ็ดหน่อย
เกลือบ้านผา
นักแก้เหมือนกันนั่นนะ หลงทิศหลงทางหมดแล้วอะไรเนี่ยประธานทีมงานไม่เผลอ
ข้าเจี๊ยข้าเจี๊ย
นะครับนักแก้เหมือนกันนะหลังอัดตัดนะ
ประเด็นอยู่โป่งมุ่น เออมันอยู่โป่งมุ่นน่ะ
โอ้มาเมาตัวไหนนะ
เออแต่นับหนึ่งสิบได้ก่อนเลยเนี่ย
ไม่ใช่
น้องเพลงจบอยู่กัน
ไม่ว่านะ
ต้องมีญี่ปุ่นนะ
มีหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานนะครับ
ได้เชือดนะเดี๋ยว
เจ๊อยู่บ้านตูนบ้านจอมบ้านเดียวกับเบิร์ม
เฮ้ย
นะครับ แต่ก็วันนี้ แล้วผมขอปิดคลิปไว้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวขอฝากไปด้วยนะครับทีมงาน เมียเผื่อเขาจะยาวต่อเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา ถ่ายเหมือนได้เขาเชือดมีญี่ปุ่นเชือด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีญี่ปุ่นจะเชือดดิ
เอาหน่อยเนาะ
ครับพี่ชาย
ก่อนก่อนก่อนไปคลิป
นะครับ
ข้าเจี๊ยให้หน่อย
ทีมงานไม่เผลอเขาม่วนวันนี้ครับ สุดยอดแต๊ะนะครับ มีทั้งสาวๆมีทั้งทีมงานครบหมดนะครับ ประธานกับชูสองนิ้วสามนิ้วแล้ว
เออไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ส่ง
สองสาขา
ยังลูกจิ้นครับ
ครับเอากินเอากินสองสาขา
นี่สองเม็ด
นะครับ โดนพริกไปสองเม็ดแล้วครับประธานนะ เรื่องของแล้วนั่น
เดี๋ยวก่อนน่ะผมขออนุญาต
ปิ้นเจ้าแล้วครับ นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับครัวป่าตองไม่ลองรู้นะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดเป็นกำลังใจให้นะผมนะทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ